อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้กลายเป็นประเด็นที่ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง โดยท่านอ้นได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปถ่ายของคุณแม่ของเขา คุณยุวธิดาผลประเสริฐ หรือคุณสุจาริณีวิวัชรวงศ์พร้อมข้อความระบุว่า กราบสุขสันต์วันเกิดครับแม่ รักและคิดถึงตลอดครับ Happy Birthday to my ever radiant mother และหลังจากที่โพสต์นี้ของเขาได้ถูกเผยแพร่ออกไป ซึ่งก็เรียกได้ว่าประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ต่างก็ให้ความสนใจและต่างก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างล้นหลาม พร้อมทั้งการขุดคุยถึงเรื่องราวในอดีต ของคุณสุจาริณีวิวัชรวงศ์เมื่อสมัยที่เธอยังเป็นสาววัยละอ่อน กับฉายาที่ประชาชนชาวไทย ได้ตั้งให้กับเธอว่า เธอมันแน่มาก เธอมันแน่มาตลอด ผนวกกับการแชร์ภาพถ่าย สมัยที่เธอเล่นหนังเรื่องแรกๆ และเรื่องนี้เองก็ได้มาพร้อมกับคำชมและคำวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนดังนี้ ในรูปสวยทุกคนจริงๆนะคะ หน้าภรรยาท่านแต่ละคนหน้าคล้ายกันมาก ท่านแน่มากที่สามารถเลิกลาและกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ สวยเลือกได้จริงๆเจ้าค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังได้มีชาวเน็ตได้เข้าไปขุดคุยเรื่องราวเก่าๆ ที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นมหากาพย์การละคร จนทำให้ท่านอ้นต้องลบโพสต์นี้ทิ้งไปโดยปริยาย เพราะดูเหมือนกับว่าเรื่องราวจะดูบานปลายไปซะแล้ว เพราะเป็นการขุดคุยถึงเรื่องราวในอดีตที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก โดยได้มีการแชร์ข้อมูลประมาณว่า หลังจากการลี้ภัยไปสหรัฐอเมริกา พร้อมท่านชายทั้ง 4 คนเมื่อปี 1996 เนื่องจากโดนตามรังควานหลังจากการหย่าร้างได้ไม่นาน อีกทั้งยังได้มีการถอดฐานันดรศักดิ์จากชนชั้นหม่อมเจ้ากลายเป็นสามัญชนคนธรรมดา และนอกจากนี้ก็ยังได้มีการขุดคุยถึงคำให้การของคนไทยในนิวซีแลนด์ นายธนิตผลประเสริฐ นักดนตรีวงสุนทราภรณ์ และคุณเยาวลักษณ์กมลกุล พ่อและแม่ของคุณยุวธิดา อีกทั้งยังได้รวมไปถึงพี่น้อง ของคุณยุวธิดาอีกด้วย พวกเขาต้องลี้ภัยออกจากประเทศไทยในทันที หลังจากการหย่าร้างของคุณยุวธิดา โดยพวกเขาได้เดินทางผ่านช่องทางทางธรรมชาติ ไปลี้ภัยที่ประเทศเพื่อนบ้านก่อน และหลังจากนั้นได้ไม่นาน จึงได้ทำเรื่องขอลี้ภัยไปประเทศนิวซีแลนด์ในเวลาต่อมา และสืบเนื่องมาจากสาเหตุนี้เอง จึงได้ทำให้การขอลี้ภัยของพวกเขานั้นสำเร็จ และบรรลุผลไปตามเจตนารมณ์ที่พวกเขานั้นได้วางเอาไว้ และการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยว แกร่งกล้าของเธอในครั้งนั้น จึงได้กลายเป็นผลสำเร็จที่ได้ทำให้เธอนั้นมีวันนี้ อีกทั้งท่านชายทั้ง 4 ก็ประสบผลสำเร็จ มีหน้าที่การงานที่ดีทำกันในสหรัฐอเมริกา และเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับ ผู้คนเคารพนับหน้าถือตาในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอ และนอกจากนี้ก็ยังได้มีประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที ชีวิตของเธอดังละครไทย จำปาสีต้น ครอบครัวสุขสันต์ สวยไม่ส่างเลยค่ะ พวกสี่กุมารนี้ลึกๆยังจะหวังอยากจะกลับมาเป็นเจ้าให้คนกราบอีกหรือเปล่า ลูกสาวก็เค้าโครงหน้าเหมือนแม่อยู่นะแต่เครื่องหน้าได้พ่อและสำหรับกรณีของตระกูลวิวัชรวงศ์นั้นประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากต่างก็ยังคงให้ความสนใจจับจ้องและตามติดในทุกๆเรื่องราวของพวกเขากันอย่างต่อเนื่องซึ่งเรื่องนี้ก็ยังต้องติดตามกันต่อไปว่าพวกเขานั้นจะมีโอกาสได้รับพระราชทานอภัยโทษและได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปมาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นข่าวทางการเมืองที่น่าสนใจในวันนี้หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เพื่อร่วมงานนิเคอิฟอรัมเมื่อวันนี้ที่ผ่านมาและนอกจากนี้ยังได้มีประเด็นเดือดเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสของการจับผิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารายวันเมื่อได้มีชาวเน็ตตาดี ได้ซูมภาพเข้าไปเห็นว่าท่านประยุทธ์กำลังอ่าน กระดาษเปล่าบนเครื่องบินใช่หรือไม่โดยได้มีการถกเถียงกันอย่างมากมายในโลกออนไลน์โดยในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็ได้ออกมาตัดพ้อว่าผมอ่านหนังสือก็ยังนำรูปไปวิพากษ์วิจารณ์จนได้หาว่าอ่านกระดาษเปล่าทั้งๆที่ความจริงหนังสือเล่มนั้นน่ะเป็นหนังสือของสายการบินที่วางเอาไว้ผมก็หยิบขึ้นมาดูส่วนแฟ้มของการประชุมก็วางเอาไว้ใกล้ๆกันไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องหาเรื่องว่านายกได้ทุกเรื่องไม่รู้เป็นอะไรกันนักกันหนาบ้านเมืองประเทศไทย และนอกจากนี้การไปประชุมปาฐกถาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้เขาก็ได้ออกมาโชว์ skill รัวภาษาไทยแบบไม่ยั้ง ท่ามกลางงานนิเคอิฟอรัมในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยและเรื่องนี้เองก็ได้กลายเป็นประเด็นที่ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชนชาวไทยมิใช่น้อยโดยได้มีความคิดเห็นประมาณว่าสลิมบอกว่าจะอนุรักษ์ความเป็นไทย ให้ยอมรับด้วยนะว่าโง่ ถูกต้องแล้วประเทศไทยคือศูนย์กลางจักรวาลภาษาไทยก็คือภาษาที่จะเป็นภาษาหลักของโลกดังนั้นเราจะต้องใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษมึงสักนิดก็ไม่ได้เลยอะพังเอาแค่เลเวลสนทนาทั่วไปก็ยังพูดไม่ได้มึงอายผู้หญิงขายตัวที่พัทยาบ้างไหมยังสื่อสารได้เก่งกว่ามึงเลยพอเข้าใจแล้วนะว่างานประชุมนานาชาติปกติจะมีล่ามแปลผ่านหูฟังอยู่แล้วที่แกใส่นั่นแหละแต่อย่างน้อยน่าจะแสดงสปิริตสักหน่อยเหอะสองภาษาก็ยังดีถ้ากลัวพลาดเหมือนไม่ได้ทำการบ้านมาเลยอายเขา และแบบไม่เกรงใจคนแปลไทยญี่ปุ่นเลยนะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เรื่องหนึ่งแต่พฤติกรรมมารยาทกิริยาต่อหน้าคนประเทศอื่นนับได้ว่าคนไทยและประเทศไทย โคตรอดทนกับภาระประเทศก้อนนี้จริงๆโอ้โหซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละคำวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตนั้นช่างดุเดือดและเผ็ดร้อนมากและนอกจากนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ เขาก็ไม่พลาดที่จะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในทันที บางทีคิดว่าที่ปรึกษาหรือคนครอบข้างอีประยุทธ์นี่มันเป็นนาตาชานะ คือมีแต่ทำให้เจ้านายมันดูแย่ลง ดูโง่ อย่างเรื่องของการจัดฉากถ่ายรูปบนเครื่องบิน นี่แม่งเป็นเทคนิคการสร้างภาพสมัยสงครามเย็น ทุกอย่างในรูปดูเฟกไปหมด ตั้งแต่ผ้าปูโต๊ะไปจนถึงหนังสือพิมพ์ที่วางเรียง ขนาดเอาไม้บรรทัดมาวัดให้ห่างกันแบบพอดีเป๊ะ รวมไปถึงหนังสือนิตยสารต่างๆ อย่างเช่นบ้านและสวน ที่โหดร้ายกว่านั้นก็คือ เอาสมุดจดเปล่าๆ มาให้อีประยุทธ์ถือ คือทำไมเราถึงมีผู้นำที่แม่งโคตรเชย โบราณ ล้าหลัง สมัยนี้มีใครอ่านหนังสือพิมพ์แบบนั้นบ้าง มันยุคดิจิตอลแล้วไม่ใช่หรือ ถ้าดิฉันเป็นที่ปรึกษามัน จะเปลี่ยนสมุดว่างเปล่าเป็น iPad โยนหนังสือพิมพ์ และนิตยสารทิ้งถังขยะ จะสร้างภาพทั้งที มึงช่วยดูยุคสมัยด้วย เอาข้อผิดพลาด มันยังรวมไปถึงการโพสท่าของมึง นั่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งสตีฟและไม่เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างดูแล้วแม่งคือ production กระจอกกระจอกนี่เอง ที่น่าอับอายพอกันก็คือ การไปกล่าวสุนทรพจน์ที่ญี่ปุ่น นี่คือนายกรัฐมนตรีของไทย แต่ภาษาอังกฤษไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว อย่าว่าแต่ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยแม่งยังพูดไม่ได้ พูดเหมือนอินเทอร์เน็ตจะหมด คือต้องรีบพูด ไม่ได้มี sophistication ไม่มีช่องไฟ ไม่มี passion ในการพูด นี่ไม่นับว่ามีสาระเหี้ยอะไรทั้งสิ้น ระดับแบบนี้ พูดลิ้นรัวอย่างนี้ แม่งคือครูฝึก รอดอกระจอกกระจอกคนหนึ่ง พูดเสร็จ แวะซื้อลูกชิ้นปิ้งหน้าศูนย์ฝึก แล้วขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ไปนอนกอดกับเมีย อายชิบหาย และนอกจากนี้ก็ยังได้มีข่าวสะเทือนขวัญเกิดขึ้น เมื่อศาลได้สั่งจำคุก 5 ปี แบบไม่รอลงอาญาสำหรับกรณีหนุ่มใหญ่ชาวไทย ที่ได้ออกมาโพสต์ยุยง ให้คุกคามลูกสาวฝาแฝดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากได้ตรวจพบหลักฐานที่แน่นหนา ไม่ได้มีการแฮ็กข้อมูลมือถือตามที่ได้อ้างไว้แต่อย่างไร และเรื่องนี้เองจึงได้เป็นประเด็นเดือดที่หลายฝ่ายต่างก็มองว่าอย่าได้ไปยุ่งกับลูกสาวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเชียวนะ เพราะลูกใคร ใครก็รัก ไม่งั้นจะต้องเจอโทษที่หนักและร้ายแรงแบบนี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละสถานการณ์ทั้งในราชสำนักไทยและทางการเมืองไทยในวันนี้นั้นช่างดุเดือดและเผ็ดร้อนมาก อีกทั้งยังได้รวมไปถึงการจับจ้องและขุดคุยแบบไม่ยั้งจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่อง และเรื่องนี้ก็คงยังต้องติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ จากเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นคนแรก พูดว่า เคยได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดโดยบังเอิญเมื่อ 30 ปีก่อน ทุกพระองค์ทรงมีพระจริยวัตรอันงดงามสุภาพที่สุด ยังรักทุกพระองค์ครับ รักท่านชายทั้งสี่และหม่อมแม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ อดีตท่านหม่อมสุจาริณีผลประเสริฐ สุดยอดของคำว่าพระมารดา พาลูกๆอยู่ในโลกธรรมแปดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ยึดติดใดๆ จึงผ่านพ้นมาได้เป็นไอดอลให้ใครต่อใครในโลกที่ยังเสพติดของสมมุติอย่างหัวปักหัวปำท่านสุจาริณีท่านและท่านชายทั้งสี่มีบุญค่ะ ที่ออกจากขุมจุดๆๆเสียได้ คิดถึงท่านเสมอค่ะ สงสารท่านจัง ท่านเลี้ยงลูกได้ดีจริงๆ ดีใจที่คุณอ้นแชร์รูปหม่อมแม่ ท่านยังคงสวยงามตามธรรมชาติ ทรงคุณค่าความดีงามที่น่าเคารพเสมอมา ยังรักท่านค่ะ ท่านสวยมากๆ ผ่าน 40 ปีกว่าๆ ท่านยังสวยไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ท่านเป็นนางเอกในดวงใจค่ะ รักและเคารพท่านชายและท่านแม่ ท่านชายทั้ง 4 คนเป็นคนมีคุณภาพ ถ้าได้อยู่ประเทศไทยจริงๆ ก็คงเจริญมากกว่านี้ ยังรอท่านอยู่นะคะ ขอให้ท่านนายกทำใจเถอะค่ะ คนมันเลวคิดอะไรทำอะไรมันก็ต้องเลวอยู่แล้ว วันหนึ่งหนึ่งมันไม่ทำอะไรหรอกค่ะ คอยจะจับผิดแต่คนอื่น ตัวเองไม่เห็นมีดี อวดดีแต่อวดดี ขอให้เป็นกำลังใจนะคะ สู้ๆค่ะ พวก5คนบนเรือฟังไว้ ลูกใคร ใครก็รัก ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสุขเกษมสำราญด้วยบุญบารมี รักทุกๆพระองค์ครับ สวยไม่ส่าง และท่านเลี้ยงลูกชายของท่านได้สมบูรณ์แบบ เคารพในคำว่าแม่ค่ะ พระมารดาขององค์ชายทั้ง4พระองค์ ท่านยังสวยและสาวไม่แก่เลยค่ะ และเคยเห็นคุณสุจาริณี ตอนที่ท่านยังสาวๆอยู่เลยค่ะ การสละราชสมบัติไม่ยึดติดกับสมบัตินอกกาย ยอมค้นพบทางรอดปลอดภัยในชีวิตเสมอ